ก็คือมาส่องความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก่อนนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ ไพ่เปิดมา10 ใบนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ 5 ใบก่อนนะคะ แล้วก็ข้างล่างเป็นความรู้สึกของคุณนะคะ ใบแรกที่เขารู้สึกตอนนี้นะ กับคุณนะคะ เขาได้ Five of Pentacles นะคะ Five of Pentacles 5 เหรียญนะคะ 5 เหรียญ เขารู้สึกเสียดาย เขารู้สึกเสียใจ เขารู้สึกเสียดายมากกว่านะ 5 เหรียญ เสียดายคุณนะคะ เสียดายที่ต้องตัดสินใจนะคะ เดินออกไปจากความสัมพันธ์ แล้วก็ ปิดกั้นคุณ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ เรื่องราวสลับกันได้ คุณอาจจะเป็นคนบล็อกเขา แล้วเขาก็เสียใจ เขาจะทำอะไรบางอย่างไว้นะคะ แล้วก็ Six of Swords นะคะ และอีกอย่างหนึ่งเขาคนนี้ของคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลนะคะ มีอุปสรรคเรื่องระยะทางนะคะ การเดินทาง เข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่รู้แหละว่าพลังงานนี้จะเป็นพลังงานที่เลิกกันไปนานแล้ว หรือเป็นพลังงานที่เพิ่งเลิกกันก็แล้วแต่นะคะ อันนี้มาส่องแค่ความรู้สึกของเขาและของคุณเท่านั้นเอง เขายังมีความรู้สึกรักคุณอยู่นะคะ Two of Cups นะ แต่ว่าเขาก็เป็นคนทำให้คุณรู้สึกว่าเขาสร้างกำแพงขึ้นมาเองนะคะ คนคนนี้เป็นคนปิดกั้นคุณ เท่าที่ หมอรู้สึกได้จากพลังงานนะ เขาเป็นคนที่ปิดกั้น เป็นคนที่บล็อกคุณ ปิดกั้นปิดใจกับคุณไปเองนะคะ ไม่ยอมรับความรักที่คุณมอบให้ คุณอาจจะเคยหยิบยื่นความรักหรือสิ่งดีๆให้กับเขา แต่คนคนนี้ปฏิเสธนะคะ รีเจ็คคุณ ไปนะ ก็เป็นไปได้อ่ะ คราวนี้มาดูความรู้สึกของคุณบ้าง <coughs> ความรู้สึกของคุณตอนนี้ <coughs> คุณอาจจะไป คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้นะ มันมีการให้และได้รับที่ไม่เท่าเทียมกัน อย่างที่บอกไป คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ให้เขา <coughs> มากนะคะ ให้เขามามากนะ เป็นฝ่ายให้อย่างเดียวเขาก็รับอย่างเดียว คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีอีโก้แรงนะคะ เป็นคนที่เนี่ย มีอัตตาตัวตนสูง เป็นคนที่หยิ่งจองหอง ประมาณนั้นน่ะ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง อาจจะเป็นเนี่ย คือมั่นหน้ามั่นโหนกมากนะ ว่าตัวเองนี่เจ๋ง ว่าตัวเองจะต้องเป็นคนที่ชอบควบคุม control คนอื่น หรือชอบควบคุม control ความสัมพันธ์ นะ เป็น King of Swords แล้วเขาก็เป็นคนที่อยู่ในจุดที่ว่าเขารู้สึกว่า เขาเลือกได้ เขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นระดับ Queen Pentacle ก็คือเป็นคนที่ คุณมีความรู้สึกว่าเขาหยิ่งใส่คุณ เพราะว่าเขาน่าจะมีครบทุกอย่างในชีวิต เขาน่าจะมีพร้อมละนะคะ หรือว่ามีผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาเป็นปัญหาในความสัมพันธ์นี้นะ ไม่รู้แหละว่าเป็นคนเก่าหรือคนปัจจุบันหรือคนที่เขาดิวด้วยนะคะ หรือคบซ้อนอะไร ไม่จะไม่เอ่ยนะคะในคลิปนี้เนาะ จะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีอิทธิพลกับเขาก็คือ Queen of Pentacles นะ คุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันนี่แหละเขาทำอะไร คุณอาจจะไปจับได้ก็ได้นะคะ ว่าเขามีอีกความสัมพันธ์หนึ่งนะเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์คุณกับเขาทำให้เขาเปลี่ยนไปนะเจ็ดดาบขึ้นมาพร้อมกับ Queen Pentacle แล้วก็สุดท้ายแล้วคุณก็เลยบอกไม่เป็นไร คุณมองว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เชื่อถือไม่ได้ เป็นคนเจ้าชู้ คุยกับคนโน้นคนนี้ไปเรื่อย ไปสานสัมพันธ์กับคนโน้นคนนี้ไปเรื่อย คุณน่าจะใช้เวลาในการดูคนคนนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ไม่ได้เพิ่งตัดสินหรืออะไร แต่ตอนนี้คุณได้ตัดสินเขาไปแล้วนะ